ครับสวัสดีครับท่าน
ครับ สวัสดีครับ
มามาจากไหน
สุพรรณบุรี
อ๋อ
นะ
ครับภารกิจอะไรครับวันนี้
รวมใจสู่ชายแดน
ครับ
รวมใจสู่ชายแดนจาก พี่น้องชาวสุพรรณบุรี
ครับ
สมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีนะรวมน้ำใจสู่ชายแดน
ครับ
เป้าหมายคือช่องบกอุบลราชธานีตาควายตาเมืองธม
ครับ เออ
เดี๋ยววันนี้ภารกิจหลักของเราที่ตั้งไว้ ที่ตั้งไว้นะครับคืออ
ครับ
ช่องบก
ครับ
แต่เนื่องด้วยมันมีปัญหาเรื่องการเข้าพื้นที่แล้วก็ช่องบกกับตาเมืองธมรู้สึกว่า
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวไทยร่วมใจกันส่ง อของสนับสนุนเยอะพอสมควรส่วนตาควายนะครับ ที่ได้ประสานมาจากข้างบนรู้สึกว่า ข้าวของใช้เครื่องใช้อาหารอุปโภคบริโภคน้ำไม่พอใช้อยู่
ครับ
เราจึงเบนเข็มทิศในวันนี้เป็นหลักก็คือในส่วนหนึ่งอาหารพวกนี้เราจะนำขึ้นสนับสนุนที่ปราสาทตาควายซึ่งกำลังพลหลักประจำฐานอยู่ที่นั่นอาหารและเสบียงขาดอยู่
ครับ ก็ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเขามีความต้องการอยากยึดครองเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับเท่าที่รู้มาก็ตาควายตาเมืองธมยันถึงช่องบกมันมีปัญหาตามแนวตะเข็บชายแดนของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่มุ่งเน้นในเรื่องของจุดใดจุดหนึ่งที่มีปัญหาหลักทุกจุดมีปัญหาทั้งหมดกำลังคนที่ขาดอะไรเราจะสนับสนุนตรงนั้นเป็นหลัก
ครับ อ๋อ ครับ
ก็อย่างก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่ร่วมมือร่วมใจกันสนับสนุนไม่ทิ้งกำลังพลหลักเรา นะครับที่ พวกเรานอนหลับกันได้อย่างสนิทใจอยู่ทุกวันนี้เพราะเรามีทหารกล้า มีทุกๆนายมีทุกๆหน่วยนะไม่ว่าจะเป็นชุดดำชุดเขียวชุด ลายพรางต่างๆอาอาสาตชดทหารพรานทหารหลัก ทุกหน่วยงานนะครับเป็นแนวกำแพงรั้วให้เราได้นอนหลับกันสบายในนามสมาคมทหารผ่านศึกแกนนำสมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรี นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆภาครัฐภาคประชาชนที่ร่วมสนับสนุนเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้ถึงกำลังพลหลักวันนี้นะครับของที่เรารับมาจะถึงกำลังพลโดยสมบูรณ์แบบ
ครับ
สมบูรณ์แบบในวันนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราจะจัดสรรปันส่วนไปในตามในลักษณะของ ความจำเป็นของฐานต่างๆที่ ขาดมากและขาดน้อย
ครับ
ก็ฝากนะครับ ภาครัฐภาคภาคเอกชนภาคประชาชนที่รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์และรักกำลังพลหลักคือทหารชายแดน
ครับ
ตาควายนะปราสาทตาควายยังขาด
ครับ
ถ้าผู้ใดมีจิตนะครับมีจิตที่จะสนับสนุนการรบและมีส่วนช่วยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลหลักนะครับฝากไว้อีกที่หนึ่งคือปราสาทตาควายที่เขมรเขาต้องการจะยึดของเราอีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ